สวัสดีครับ พบกับผมพัฒน์หนองคายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมี เหรียญ มาให้ดูกันนะฮะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญแจกทานรุ่นรวยรวยเฮงเฮงหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เป็นเหรียญ ที่มีประสบการณ์นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ ว่า มีประสบการณ์ยังไงนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญ ปี 2560 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวย นะฮะ สร้างปีพ.ศ. 2560 นะครับ ซึ่งทันหลวงพ่อรวยนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ทันหลวงพ่อรวย เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ ที่ออกข่าวดังๆนะฮะ ออกข่าวดังๆ สืบเนื่องมาจากวัน ที่ 11 นะฮะ ตุลาปี 2563 นะฮะ ได้มีเหตุการณ์รถไฟ ชนกับรถบัสผู้โดยสารที่กำลัง จะไปทำบุญกฐินนะครับ เหตุเกิดที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ได้มีผู้หญิงนะครับ ได้มีผู้หญิง คนหนึ่งรอดชีวิตเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องราวปาฏิหาริย์ จากเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นนี้เนี่ย โดยเขารอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับ จากเหตุการณ์ ครั้งนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยได้แขวนพระรุ่นนี้นะครับ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้หญิงคนนี้ ได้เล่าว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย รถบัส ที่ชนกับรถไฟเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ กำลังอยู่ในรถกำลังร้องรำทำเพลงกำลังเต้นกับเพื่อนอยู่บนรถแหละ และเขาได้ยินเสียงหวูดรถไฟนะครับได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังหลายครั้งเลยล่ะ แล้วเขาก็ ตอนนั้นเนี่ยเขานึกอยู่ในใจแล้วว่า ยังไงก็ ต้องมีการชนกัน เขาจึงได้กำเหรียญรุ่นนี้นะฮะที่อยู่ในคอเขาเนี่ยที่เขาห้อยอยู่เนี่ยกำเหรียญรุ่นนี้แล้วสวดมนต์นะครับสวดมนต์ จากนั้นก็ได้ยินรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยได้ยินเสียงรถไซเรนนะครับรถไซเรนกู้ภัยเนี่ย ช่วยชีวิตนะฮะมาช่วยชีวิต เขาจึงได้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับตัวเนี้ย ซึ่งเขาเนี่ยรู้สึกว่าเรารู้สึก รอดอย่างปาฏิหาริย์จริงๆ กับเหตุการณ์ครั้งนี้นะ เพราะว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย มีผู้เสียชีวิต20รายนะฮะ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ30รายแต่ผู้หญิงคนนี้รอดนะฮะรอด เพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้จึงเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นนี้ที่มีประสบการณ์ เป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยวัดตะโกเนี่ย ซึ่ง ในครั้งนั้นนะ จากเหตุการณ์ครั้งนั้น เหรียญรุ่นนี้เคยขยับขึ้น สูงพอสมควรนะฮะ ที่เขาซื้อขายกันช่วงที่มีประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะ ซื้อขายกันเนี่ยลังหนึ่ง 4-5 หมื่นเลยนะลัง100เหรียญเนี่ย 4-5 หมื่นเลยนะฮะ ตอนนั้นคนหากันเยอะมากครับ แต่เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สร้างเยอะนะ เป็นเหรียญที่สร้างเยอะครับ เป็นเหรียญที่สร้างเยอะ แต่ว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ แต่ตอนนี้ราคาเนี่ยเริ่ม ลงค่อนข้างเยอะนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมว่าเป็นช่วงที่น่าเก็บสะสมครับ ช่วงเนี้ย ราคา100-200ครับ ตอนนี้ซื้อได้ครับ ซื้อได้ เป็นเหรียญที่สร้างเยอะ แต่ว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ มีประสบการณ์นะ แล้วก็เป็นเหรียญราคาไม่แพงก็จริงนะฮะ แต่ว่า มีของเก๊ออกมาแล้วนะฮะ เป็นของเก๊เนี่ยเป็นเหรียญถอดพิมพ์นะฮะ เป็นเหรียญถอดพิมพ์ ผิวเหรียญเนี่ยจะเรียบๆ แล้วก็ตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือด้านหลังเนี่ย จะใหญ่ๆอ้วนๆนะ ตัวหนังสือด้านหลัง ใหญ่ๆอ้วนๆ เพราะเป็นเหรียญที่ถอดพิมพ์ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยจะมีรอยถอดซิลิโคนชัดเจนเลยนะ เหรียญเก๊ เอาง่ายๆว่า เหรียญเก๊นี่เก๊ตั้งแต่ กล่องเลยละฮะ เก๊ตั้งแต่กล่องเลย เพราะว่ากล่องของเหรียญเก๊เนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะ เขาจะเป็นกล่องเปิดฝาแบบนี้ฮะ ไม่ได้แยกออกเหมือนกล่องแท้นะ เนี่ย กล่องแท้เนี่ยจะแยกออกจากกัน แต่ว่า ของเก๊เนี่ยเป็นเปิดฝาพับ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่สำคัญนะ เอาจริงๆ เขาจะทำกล่องแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย กล่องของเขาเนี่ยจะไม่มี เส้นขอบเนี่ย ขอบสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่มีกล่องของเก๊นะ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อรวยเองนะ ผมเห็นหลายรุ่นแล้วนะ กล่องเหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ย จะเป็นกล่องเขาเรียกว่ากล่องยี่ห้อ PM นะ เห็นไหม มองไม่ออก จะมีตัวหนังสือ PM นะฮะ นี่ตัวนี้ มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยตัวหนังสือ PM เนี่ยกล่อง PM ซึ่ง ในรุ่น8รอบก็เป็นกล่องยี่ห้อ PM นะ ผมดูอันนี้นะ อันนี้มันก็ไม่ใช่หลักสำคัญนะฮะ จากหลักสำคัญที่จะดูเก๊แท้จริงๆก็ต้องดูที่เหรียญนะ เพราะกล่องมันทำได้นะ แต่เหรียญเนี่ย เหรียญถ้าเป็นเหรียญจริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นเหรียญแท้ๆจริงๆแล้วต้องเป็นเหรียญที่ ที่แบบแกะบล็อกแล้วก็ปั๊มออกมานะส่วนมากเหรียญเก๊เนี่ยส่วนมากนะเขาจะถอดพิมพ์แต่ทุกวันเนี่ย เทคโนโลยีดีแล้วก็ เหรียญเนี่ยอายุใกล้เคียงกันก็น่าจะถอดได้ใกล้เคียงนะเพราะฉะนั้นการเช่าหาเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ควรระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะ ก็คือเป็นเหรียญที่สร้างเยอะนะฮะเป็นเหรียญที่สร้างเยอะแต่ว่ามีพุทธคุณผมบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยถ้าเราไม่ยึดติดเรื่องราคานะผมแนะนำว่าควรซื้อหาหรือเอาไปใช้ได้นะเพราะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณแล้วนะฮะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์แล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบ คลิปแบบนี้นะฮะคลิปที่เล่าประสบการณ์ของเหรียญ แล้วก็หาเหรียญราคาที่ไม่แพงเนี่ยมาแนะนำกันเนี่ยก็คือ เดี๋ยวช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้หาเหรียญรุ่นอื่นๆมาให้ชมกันนะครับขอบคุณมากครับ